เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ บริเวณบ้านพักข้าราชการ สถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม รายงานครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุข